เฮ้ยพี่
มึงเป็นไรมึงร้อนตัวอะไรหรือเปล่า
ร้อนตัวอะไรวะ
ฮะ
จะไม่ได้ถามอะไรเลย
พอดีว่าผู้หญิงของกูเนี่ย วิ่งผ่านมาทางนี้ ไอ้เด่น มึงเห็นบ้างหรือเปล่าวะ
พี่ไม่เห็นผู้หญิงของดาวหรอก
ผู้หญิงสวยๆเนี่ยนะจะรอดพ้นสายตากูไปได้
พี่ไม่เห็น
อย่างน้อยๆที่โคราชมันก็ต้องมีบ้างแหละสักสองสามคน
ไม่มีมีใครอ่ะไม่มีใครเลย
ใช่ไหม เนอะเนอะเนอะ
ไม่เห็นใครด้วยยืนตั้งนานแล้ว ไม่มี
อย่าให้กูเห็นก็แล้วกัน
ไม่มีหรอก
พอดีว่ากูเห็นแล้วกูชอบถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย
ไม่มีหรอก
ไปเห็นที่ไหนมาวะถึงได้ถ่ายคลิปไว้
ไม่มี ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ จะมีที่ไหนแล้วยืนตั้งนานแล้วไม่เห็นใครเลย
แล้วแต่ ใครจะเชื่อก็เชื่อกูไม่เชื่อคนหนึ่ง
เคยมีแล้วเขาก็หนีไปแล้วไงคนโคราชนะ เนี่ย พูดอะไรนะไปไกลไม่มีใครหรอก
น่าสงสารว่ะ เขาหนีไปเหรอ เขาหนีไปหาคนที่ดีกว่าหรือเปล่า
ไม่มีใคร
เฮ้ย อย่ามายิ้มเล็กยิ้มน้อยใส่กู
รู้อะไรมึงพูดออกมาให้หมด
ผู้หญิงของกูมึงเห็นใช่ไหม
น้องมันคุยกันเดี๋ยวกู
แต่ที่มึงไม่บอกกูเนี่ย เพราะว่ามึง จะเก็บไว้ปันคนเดียวใช่ไหมวะ เห็นหรือเปล่า
พี่เห็นยอมรับ แต่ว่าเราปล้นเขาไม่ได้เขาเป็นราชธิดาแล้วพี่ก็ปล่อยเขาไปแล้วด้วย
ว่า เป็นราชธิดาแล้วทำไม มึงปล่อยไปแล้วเหรอวะ
ใช่
โถ่ย ดาว มึงพูดถนัดแน่นหนักนี่มึงมาหัก มาหาน
เขาเป็นราชธิดาเราปล้นเขาไม่ได้
ไม่กลัวพ่อด่า กดดัน ถือว่ามึงนั้น ช่างแน่ มึงอวดดี ปล่อยธิดา ก็วางแผนมามันเหมาะ สันดานไม่เปลี่ยน ใจเปราะ ใช่กูจะยกพูดแย่
สำหรับพี่ ยอมรับผิด แต่วันนี้ขอคิดคัดค้าน ไอเด็กอวดดี ดื้อด้านมาทำกา
จะปากดีว่าเลย
กัน ก็แก ขอป้องกันตัว โต้ตอบ
กูจะตีให้หมอบ กระแตน
เราปล้นเขาไม่ได้เขาเป็นราชธิดาพี่ปล่อยเขาไปแล้ว
พ่อเขียนในมือ แต่มึงลบด้วยเท้า มึงทำผิดกฎซ่องโจร กูจะจับตัวมึงไปรับโทษจากพ่อเสือดำเข้ามา
เอา ไอ้ดาว
วันนี้ไหน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย คอกูขาดกระเด็นแล้วมั้งเนี่ย เด่นฟันกูตายแน่แล้วเนี่ยตายตาย ตายตาย เฮ้ย ยังไม่ตาย เทวดาเทวดาช่วยลูกไว้ตัดพอดีนะเทวดา
เทวดาเทวดาที่ไหนกูพ่อมึง มึงไม่ดูก่อนนะ
พ่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาช่วยมึงไว้เนี่ยฮะ
มาทำไม
ยังไงฮะ
อ้าว
ลูกแกนะ
เพื่อนมึงนอนแล้วทำไมมึงไม่หลับฮะไม่หลับเหรอ
จัดการมันดิ
ช่วยจังให้ท้ายจังมึงนี่ ฮะยังไง
ยัง
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
จัดการมันดิ
ยัง
เหรอ หลับไม่หลับ
ไม่หลับ
นี่นี่
ยัง
ไม่ไม่ไม่สลบสักทีหายทนจริงๆเลย
ไม่หลับ มันนี่แข็ง
มึงนี่โคตรแข็งเลย
หลับหลับยัง
ยัง
อะไรจะเอามึงอยู่วะเนี่ยกูอยากรู้จัง
ยัง
กูรำคาญแล้วกูไม่ตีกูแล้ว
อืมสลบซะงั้นดู เฮ้ย
ดูดิมันสลบยัง
มันถล่มแล้ว
เดี๋ยว คุณบอกได้ไหม ว่านี่มันเรื่องอะไรกันคุณถึงไล่ฆ่ามาแบบเนี้ย
ไอเด่นลูกชายพ่อนี่ไง มันอวดดี ฉันวางแผนมาอย่างดี แต่มันทำแผนฉันเสียหมดเลย จับได้ที่ดามาเป็นตัวประกัน แต่มันเสือกปล่อยตัวประกันไป
ไอ้เด่น ปล่อยตัวประกันไป โอ้ยเวรเอ้ย แต่ทีนี้จะหาก็แห่กันมาจับเลย
พ่อจัดการนะ
มึง
นี่มันทำผิดกฎซ่องโจรที่ขนาดนี้นะ
ไอ้เด่น
ถ้าพ่อไม่ทำอะไรเลย อีกหน่อย ลูกน้องในซ่องโจรก็ไม่มีใครฟังพ่อแล้ว
ออกปล้นวันแรกก็พากูล่มจมซะแล้ว ไอ้ดาว ไอ้ดำ
ครับพ่อ
มึงฟังให้ดีนะ กูไม่อยากเห็นหน้าพวกมัน มึงพามันสองตัวไปไว้ที่ไหนก็ได้ ตามใจพวกมึงไปพ้นหน้าพ่อไป
รับทราบ และฉันจัดการเอง
จงฟังคำพ่อได้ดาวจงจบ เรื่องราวทั้งหลาย ไอเด่นอวดดีปราณีไม่ได้ มันทำพ่ออายลูกเอ๋ย สลบจริงปะวะ เอาไป
เอาไปให้พ้นหน้า
เดี๋ยวพวกข้าจัดการเองพ่อ
มึงนะ
เออหกสิกรรม ต่อกัน เอ็งสอบไม่ผ่านแล้วพี่ ไม่สม เป็นโจรปล้นจี้ ต้องปิดบัญชี ชดเชย ใจมึงมันอ่อนอ่อนแง นี่คือประเด็น ต้องดับ พอบอกอย่าช้า ยืนกำชับ นี่คือผลลัพธ์ เฉลย ไอเด่นนอกคอกพ่อไม่โอเค จับโยนทะเล แม่งเลย ไปตายซะมึง
และแล้วเจ้าดาว จึงพาเจ้าแดง